สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรนะครับเพลง มึงกับกูนะครับ ของบิลลี่นะครับผม ใน 4 King นะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับผม ในท่อนอินโทรนะครับก็จะเป็นเสียงกีตาร์โปร่งนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ สั้นๆนะครับแต่ ได้ใจความนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ คอร์ดแรกที่ใช้เล่นนะครับจะเป็นคอร์ด F นะครับแต่เราจะจับแค่3สายนะครับ ปกติ F เราจับ แบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะย่อมา เหลือแค่สายที่2 3 4นะครับ3สายก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ สาย2นะครับใช้นิ้วชี้นะครับสาย3ใช้นิ้วกลาง ส่วนสาย4ใช้นิ้วนางนะครับจับแค่3เส้นนะครับ เส้นที่1ไม่ได้จับนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด F แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้ยกนิ้วกลางครับขึ้น แล้วก็ดึงสาย4กับ3นะครับขึ้นพร้อมกัน พร้อมกับเอานิ้วกลางเคาะลงที่เดิมครับจะเป็นการ hammer on แบบนี้ นะครับดึง4กับ3นะครับขึ้นพร้อมกันแล้วก็ hammer on นะครับ อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย4แล้วก็ดีดสาย2พอรวมกันนะครับช้าๆ นะครับอีกครั้งนะครับ ตามทันนะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย4แล้วก็ยกนิ้วกลางขึ้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดีดสาย3จะเป็นสายเปล่า นะครับทวนใหม่ครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับช้าๆก็จะเป็น นะครับยกนิ้วกลางขึ้น อีกครั้งนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ดีดสาย4นะครับ แล้วก็สาย3ครับเอานิ้วกลางลงแล้วนะครับอยู่ในฟอร์มปกติแล้วนะครับ แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็คราวนี้ครับเกี่ยวนะครับ นิ้วกลางนะครับเกี่ยว ช้าๆนะครับ ก็จะเป็น นะครับนิ้วกลางเกี่ยว pull off นะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย3โทษทีนะครับดีดสาย4แล้วก็ดีดสาย3ซึ่งเป็นสายเป่านะครับ นิ้วกลางไม่ลงนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับอีกครั้งนะครับ เล่นจริง นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เพื่อนๆจับคอร์ด C ครับ คิดว่าทุกคนจับได้นะครับคอร์ด C นะครับ C แบบธรรมดาเลยนะครับ จับ C ธรรมดาครับแล้วก็ยกนิ้วกลางขึ้นครับ แล้วก็ดึงสาย5กับสาย4ครับขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ นิ้วกลางครับ hammer ลงที่เดิมนะครับก็จะเป็นเคาะลงนะครับ จะคล้ายๆกับคอร์ด F เมื่อกี้นะครับ ลักษณะการเล่นครับอีกครั้งนะครับจับคอร์ด C ดึงสาย5กับ4พร้อมกันยกนิ้วกลางขึ้นก่อนครับ ดึง5กับ4แล้วก็เคาะนิ้วกลางลงที่เดิม นะครับต่อไปครับดีดสาย4แล้วก็ดีดสาย3พอเล่นต่อมาจากคอร์ด F นะครับก็จะเป็น แล้วก็คอร์ด C นะครับ อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย5นะครับเว้นวรรคนิดนึงนะครับแล้วก็ดีดสาย5ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดอีกรอบนะครับ ทวนนะครับทวน ท่อนต่อไปนะครับ ไม่ต้องจับอะไรเลยครับท่อนต่อไปดีดสาย5โทษทีนะครับดีดสาย4แล้วก็ hammer on ลงที่ช่อง2นะครับ แบบนี้นะครับ ดีดสาย5 hammer on ลงช่อง2แล้วก็ดีดสาย3ครับสายเปล่า แล้วก็ดีดสาย4สายเปล่า นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับอีกครั้ง นะครับแล้วก็ จับคอร์ด F ครับ อาจจะจับแบบเต็มหรือว่าจับแบบไม่จับสาย6แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดีด ลง1ครั้ง นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับแล้วมันก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงมึงกับกูก็แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะฝึกเล่นตามกันได้นะครับเพลงนี้ไม่ยากนะครับแค่2คอร์ดเองนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอทิ้งไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ